มาก็ตามมาบ่เป็นตาแตกครับ เบิ่งแหน่ยังคือเก่าอยู่
ในป้ายโฆษณาก็ยังมีบักถั่วอยู่ มาเปิดเบิ่งคือแต่บักถั่วเขียว มันเหี่ยมาในทางบ่พี่น้องเอ้ย
เม้นมาถามมาได้ครับ เม้นมาถามมาได้ เดี๋ยวเราชี้แจงให้ครับ อยากฮู้ว่าร้านอยู่หม่องใดครับ สามารถทักถามเขาได้ครับ เห็นว่ามีปิ้งไก่นี่ก็มีร้านเดียวแล้วครับ ออกจากเจริญศรีมาหน่อยนึงครับ ผู้ใดอยากชิมรสชาติฝีมือแนวนี้ครับ แวะเข้าไปเลยครับ แวะเข้าไปเลย อุบลบ้านเฮาครับ อุบลบ้านเฮา นี่สองถุงนี่บ่แกะเลย สองถุงนี่บ่แกะเลย